สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM มากับรายการใหม่ครับผม เป็นรายการที่มีชื่อว่า XOLUM Breaking News รายการที่จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูข่าวสารที่รวดเร็วทันด่วนที่น่าสนใจทั้งเกมและอนิเมะ โดยคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกม Throne and Liberty เกมฟรีชื่อดัง MMORPG จะมีรองรับภาษาไทยครับผม Throne and Liberty เกมออนไลน์แนว MMORPG เกมใหม่จากค่ายเกาหลี NCsoft ที่มีกราฟิกภาพสวยงามน่าเล่น รวมทั้งเน้นให้ผู้เล่นหลายคนมารวมพลังตีบอส หรือไปทำสงคราม PVP สุดอลัง ทำให้ตอนนี้มีหลายคนรอเล่นกันเยอะมากครับผม เพราะจะเปิดให้บริการในเกาหลี อเมริกา ญี่ปุ่น และยุโรปในปี 2023 แต่ล่าสุดเกมนี้ได้เปิดให้ทดลองเล่น closed beta ในระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 พฤษภาคม 2023 ที่เซิร์ฟเกาหลี และผู้ที่ได้ทดลองก็พบว่าในเกมนี้จะมีการรองรับภาษาไทยด้วย เหตุผลที่เกมนี้รองรับภาษาไทยก็คือ เริ่มแรกคือเว็บไซต์ mmo13.ru ได้รายงานว่ามีผู้เล่นไปพบไฟล์เกม closed beta ซึ่งไฟล์นั้นนะครับเป็นโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า localization ที่รวบรวมเอาไว้ว่าตัวเกมนั้นรองรับภาษาอะไรบ้าง และในโฟลเดอร์นั้นก็แจ้งว่าตัวเกมจะรองรับทั้งหมด 9 ภาษา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาษาไทย เนื่องจากมีโฟลเดอร์แยกที่ตั้งชื่อว่า th และนอกจากนี้มีเกมเมอร์ชาว Reddit นามว่า XACRR ได้ลองเข้าไปโฟลเดอร์ th ไปดูว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้าง และเขาก็พบว่ามันมีไฟล์เทคอันหนึ่งที่มีตัวอย่างการรองรับภาษาไทย ที่ทางผู้สร้างเกมได้ทำเอาไว้ และเขาก็ได้อัปโหลดไฟล์เทคดังกล่าวออกมาให้รับชมกัน จากข้อมูลด้านบนทั้งหมดนะครับ จึงบ่งบอกได้เลยว่าผู้สร้าง Throne and Liberty กำลังพัฒนาให้เกมรองรับภาษาไทยด้วยในตอนนี้ แต่มันก็ยืนยันไม่ได้ 100% ว่าชาวไทยจะได้เล่นเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีพร้อมคนอื่นๆด้วยหรือไม่ เนื่องจากผู้สร้างอาจกำลังพัฒนาให้เกมรองรับภาษาไทย แต่ชาวไทยก็ต้องรอให้มีการเปิดเซิร์ฟใกล้ๆเราก่อน หรือจะเป็นเซิร์ฟไทยในภายหลัง หรือทางผู้สร้างอาจลองแปลไว้ขำๆแล้วอาจยกเลิกไม่ทำให้คนไทยเล่นแล้ว เรื่องนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ถือว่าเป็นข่าวดีที่ผู้เล่นเกมคนไทยอย่างเราควรติดตามกันอย่างมากเลยครับ เอาละครับสำหรับ XOLUM Breaking News คลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และเรามีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ มา donate support กันหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ